สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาลองชิมอาหารที่ My Indisco นะคะ Eat and Smile นะคะ คือร้านเนี่ยเขาจะแบบว่าคล้ายๆออกแนวทางเอเชียนะคะ ก็จะมี noodle มีพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไร hot pot ก็มีนะคะ แล้วแต่ว่าสไตล์ก็คือเครื่องเทศของเขานะคะ อย่างวันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง คนเยอะมากเลยไม่รู้เขาจะให้ถ่าย มีถั่วงอก มีอาหาร นี่อยู่ในห้างสรรพสินค้าออโรปา นี้กินก็สั่งมาแล้ว อันนี้เรียกว่าอะไร นูดเดิลก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำข่าไก่นะ
ตลกเนาะ
<laughs> เออเขาเข้าใจเอามาดัดแปลง
แต่เส้นก็น่ากินเนาะคิม
ใช่
ก็เส้นใหญ่บ้านเรานี่เอง
เส้นน่ากิน ใช่
เสียดายไม่มีเครื่องปรุง
ลอง
ทำเองอร่อยกว่า
ทำเองอร่อยกว่า อุ่นเกิน นี่คือน้ำส้ม ดีโอด้วย
แอปเปิล orange ไม่มีน้ำส้มนะ มีแครอทนะ
เออ น้ำ
น้ำแครอท
มีน้ำผสม 100% คือมีแอปเปิ้ล น้ำส้ม มีส้ม
ไม่มีน้ำส้ม
orange
อ่า
แล้วก็ Karotten ก็
อือหือแอปเปิล orange
มีแอปเปิ้ล มีส้ม มีแครอท
แครอท
น้ำเพื่อสุขภาพ ร้านนี้เพื่อสุขภาพ
อือหือ15 บาทโอ้กินแล้วก็อ้วนเลยเนี่ย
ให้เยอะมาก
อืม
14 ออยรวมทั้งหมดนะคะ
ของพี่15ออยแพงนิดนึง
นี่ไงน้ำอันนี้แพงที่น้ำ
อืม
เอาหรือว่าแพงที่เนื้อ
พี่ว่าแพงที่เนื้อนะคุณ
เนื้อน่าจะแพง แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณนายนะคะ คุณนายแห่งโมนเซ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณนายแห่งโมนเซนะคะ ทะเลสาบโมนเซ ท่าน
สวัสดีค่ะ
คือคุณนายไปตั้งแคมป์อยู่ที่นั่น หรือมีวังอยู่ริมแม่น้ำทะเลสาบตรงนั้น
ค่ะ อร่อยค่ะใช้ได้
อร่อยใช้ได้นะ
คือทำให้นึกถึงเมืองไทยเราน้อยลง
<laughs> เหมือนไม้ดีดปากอ่ะ
อืม
กินพอให้คิดถึงเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยไปกินก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่กัน
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยกว่าเยอะ
พี่อยู่บ้านนะกินแต่พี่รู้เรื่องทุกคนเลย
ก๋วยเตี๋ยวฮานอยนะคะก็จะได้เนื้อแบบไม่รู้ว่าเนื้อหมูหรือว่าเนื้อเก้งกวางเนาะ
เนื้อวัว
เนื้อวัวใช่ไหมคะอร่อยไหมคะคุณ พี่คนสวย
ชิมไหมล่ะ
ไม่เอาไม่กินเนื้อค่ะ
กินมันทั้งนั้นแหละ
แล้วเส้นเป็นไงคะ
ยังไม่ได้กินเส้นเลย
เส้นเหนียวนุ่มดีไหมอันนี้เรามาลองอาหารแปลก